ทำไมกรรมการไทยลีกถึงทำพลาดบ่อยครั้งแบบนี้ทุกเกม ผมไม่เข้าใจว่าหลังจากจบเกมแต่ละเกมเราจำเป็นต้องพูดถึงความผิดพลาดของกรรมการกันบ้าง นี่เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ทำให้เราเสียสามคะแนน ผมไม่ตกใจกรรมการ
ให้จุดโทษ
ที่กรรมการให้จุดโทษเพราะนี่ไม่ใช่มือผม ผมใช้ข้อมือขวาของผม และคุณจะเห็นว่าผมพยายามจะบังผู้เล่นพอร์ต แต่บอลไปโดนมือของผู้เล่นการท่าเรือ ผมหวังว่าจะมีใครสักคนใน เอฟ เอ ที่จะช่วยให้กรรมการเรียนรู้ และเข้าใจการตัดสินเพื่อเพิ่มเพื่อเอ่อเพื่อเพิ่มเพิ่มขึ้นเพื่อช่วย
เหลือพวกเราพวกเขาอืม
เหลือพวกเขาไอ้พวกเราพวกเขา เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในไทยลีกที่กรรมการทำผิดพลาดครั้งใหญ่แบบนี้มันเกิดขึ้นทุกสัปดาห์
เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ก็ยิ่งก็ยิ่งดีก็ยิ่ง soft กว่าเดิมอีกยิ่ง soft กว่าเดิมอีก
ก็ยิ่งเคลียร์เลยอ่ะ soft กว่าเดิมอีกยิ่งพูดพูดเยอะกว่าเดิมก็ไม่ได้ด่าเลยอ่ะ
กูนึกว่าแบบโอ้ยสัตว์กรรมการไอ้เหี้ยมึงเป่าส้นตีนอะไรกูนึกว่า
เออเออใช่
เอ้ยไอบอยเอาอีกแล้ว
แบบนี้ ไม่ใช่สมมุติไง
ทุกคนนะเอ้ยไอบอยอีกแล้วเหรอ
มึงจะจำผิดอย่าง
ไม่ใช่
ไอ้
เดียวเลย
ไอ
เหี้ยมันคือ
นะมึง
เนี่ย
จากใจมาเลยนะเนี่ย
พูดได้นะมึงจำผิดเขา
ยิ่งยิ่งอ่านแบบนี้ยิ่งแบบยิ่ง soft มากเลยยิ่งแบบ
ยิ้มแบบดู soft อ่ะเออเออ
เออมันควรจะมีใครสักคนที่แบบทำให้กรรมการดีขึ้นไม่ใช่มาผิด
เออเออ
เออ
พลาดอย่างนี้ทุกสัปดาห์
ใช่ใช่
นี่เขาพูดแบบว่าติแบบเขาเรียกอะไรแบบแบบสุภาพสุดๆแล้วนะ
เออ
เออ